พระมาแต่ทางใดน้อ บัดนี้คือบ่เคยเห็น เพิ่นสิไปทางใดล่ะนั่น ถามเบิ่งกันนะ นิมนต์ครับหลวงพี่ สิไปทางใดน้อ คือได้มาทางนี้ ผมคือบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ มาแต่ไสครับ
อาตมาว่าสิไปทางสกล โยมสังเกตเห็นแม่ชีอุ้มแมวสีดำย่างมาทางพี้บ่ อาตมาหาเพิ่นบ่เห็น
บ่สังเกตเห็นเด้อครับนี่ ก็ใกล้สิค่ำแล้ว นิมนต์พักอยู่เฮือนผมก่อนก็ได้เด้อครับ มื้ออื่นจั่งไปต่อ
เอาจั่งซั้นติ ดีคือกันละ มื้อนี้เดินทางไกลเมื่อยคัก ขอบใจโยมหลายๆเด้อ รบกวนจักมื้อแหน่เด้อ
แม่นพระมาแต่ทางใดวะอ้วน คือได้มาบ้านตาสัน หรือเป็นญาติลาววะ สงสัยเป็นญาติลาวละจ่อย ไปไปเมือบ้านเฮาใกล้สิค่ำแล้วบ่ทันนึ่งข้าวอยู่
แม่นอีหยังล่ะนี่ คือเป็นตาย้านแท้ หลวงพี่ซ่อยผมแหน่
เป็นตาเหลือโตนลาวเนี่ย อยู่ซื่อๆก็ตาย เป็นตางึดคัก บ่มีผู้ใดเห็นเหตุการณ์เลยติ
ค่ำมาก็นอนผะไหนนอนมัน แต่มื้อวานมีพระอุ้มหมาสีดำมานอนอยู่นำลาวยุเด้
แต่บ่ฮู้ว่าพระไปไสตอนนี้ บ่แม่นพระเฮ็ดของใส่ลาวติ ท้องลาวเป็นซ้ำๆที่จังถืกอีหยังตำนี่ล่ะ หรือว่าปอบกินลาววะ ย้านแม่นอยู่เด้อ ลักษณะนี่ถืกปอบกินคักๆ เว้ามาแล้วก็ย้าน เห็นพระแปลกๆอย่าไปเอิ้นเด้อซุมเจ้า
ตาสันตายแล้วเด้ออ้วน มึงได้ข่าวบ่ ลาวตายเมื่อคืนนี่ ไทบ้านว่าลาวถืกปอบกิน
มาเว้าเป็นตาย้านแท้ ผีปอบมาแต่ไสเดียวนี่ บ้านเฮาคือบ่เคยมีจักเทื่อ หาเว้าไปทั่วหลายไป
ไทบ้านว่าพระเป็นปอบว่าซั่น <coughs> ตื่นเช้ามาพระก็บ่เห็นแล้ว กูว่าพระเป็นปอบคัก
ๆ ไร้สาระคัก มันบ่มีดอกผีปอบสมัยนี่ ไปไป ฟ้าวไปหากินข้าวสวยแล้วนี่
แม่ชีสิไปไสน้อ คือได้ย่างมาทางนี้เจ้า มาแต่ไสคือบ่เคยเห็นจักเทื่อ แม่ชีว่าสิไปทางสกลจ้า พอดีหลงกันกับหลวงพี่ ยายสังเกตเห็นพระอุ้มหมาสีดำมาทางนี้บ่ยาย มื้อวานมีคนสังเกตเห็นเพิ่นอยู่เดะแต่บ่รู้ว่าเพิ่นไปไสแล้ว มื้อนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้ว พักนำยายก่อนบ่ ว่าจั่งซั้นติยายดีคือกันละค่ำมากะอันตราย ขอบคุณยายหลายๆเด้อจ้า
มื้อวานตาสันตาย มื้อนี้ยายตุ๋ยมาตายอีกแล้ว มันเกิดอีหยังขึ้นหนือบ่แม่นบ้านเฮามีผีปอบอีหลีติ
มื้อวานข้อยเห็นแม่ชีอุ้มแมวสีดำมานอนอยู่นำลาวเดะ แต่ตอนนี้แม่ชีก็เสียไปไสบ่ฮู้
ข่อยว่าเฮาต้องไปหาหมอผีหรืออาจารย์มาจัดการเรื่องนี้แล้วล่ะบ่จังสั่นตายเบิดบ้านแท้ มีอยู่ผู้หนึ่งวิชาเก่งคัก บักจอยหมู่บักอ้วน รอบก่อนมันปราบฮอดผีกระสือได้ลองไปให้มันซอยเบิงจังสั่นก็ฝากเจ้าจัดการเรื่องนี้ให้แน่เด้อข่อยสิไปบอกชาวบ้านให้ระวังตัวไว้ก่อน
ค่ำมาแทนที่สิได้นอนหลับแซ่บๆก็ยังพากูมาหายามบ่วงหนูอยู่นะอ้วน หนาวก็หนาว
จ่มเป็นคักเนาะมึงจอยบ่หาอยู่หากินสิได้หยังกิน ขี้ข้านมิแต่สิทุกข์ไปหนาแล้ว
แม่นผู้ใดวะ อ้วนมานั่งอยู่ข้างถนนนั่นค่ำมืดปืดตาปานนี้บ่ย่านผีติ ไปถามเบิ่งดูอ้วน
ห่วย แม่นผู้ใดล่ะบัดนี้ มาหานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ งูสิตอดดากเอาแล้วบ่ย่านบ่อนน้อ
ผีปอบตัวนี้หามึงเอ้ยฟ้าวไปแม่บักจอย
แม่ซี่เป็นผีปอบแม่นบ่จอย คือเป็นตาย่านแท้
เขารอดตายแล้วอ้วน มีพระอยู่ทั้งหน้าฟ้าวไปให้เพิ่นซอยไว้ไว้หลวงปู่ซอยพวกผมแน่ แม่ซี่เป็นปอบ มีผีปอบมันสิกินซุ่มข่อย
ผีปอบ พระอุ้มหมาสีดำเป็นผีปอบตายแท้บักจอย
มึงสิไปใส เก่งหลายบ่แม่นติ เจอกูจักบาทบ่
บักอ้วนไปบ่ทากูเลยพอจังซี่ กูก็บ่เอาเด้อทากูน้ำแน่บักอ้วน บักจอยไปไสวะ คือนานมากแท้
บ่เห็นฮอดส้นเลยบักอ้วน สงสัยไปฮอดบ้านแล้ว บักอ้วน มึงคือบ่ถ่ากูแน่ มาบ่เอิ้นกูเลย มันสินำเฮามาบ่วะจ่อย ถ้ามันเข้ามานี่บ่รอดแท้เด้อเฮา
บ่ต้องย้าน มันเข้ามาบ่ได้ดอก หน้าประตูกูติดผ้ายันต์ไว้ เข้ามาบ่ได้แท้
มันมีของดีอยู่ตั๊วนี่ สงสัยเฮาจัดการมันบ่ได้ดอก เฮาไปหมู่บ้านอื่นดีกว่า เผื่อเฮาสู้มันบ่ได้
มันไปไปอ้วน มึงออกไปเบิ่งดู กูย้าน
กูว่ามันไปแล้วล่ะจ่อย รอดตายแล้วเฮา